คุณรู้ไหมทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ บี จี ปทุมยูไนเต็ด เพราะที่นี่มีเรื่องราวที่คล้ายๆกับชีวิตของผมครับ ผมเคย บาดเจ็บหนักต้องผ่าตัดข้อเท้าอะไรเงี้ย แล้วก็ ต้องหยุดการเล่นฟุตบอลไปประมาณ แปด เดือนนะครับ แล้วก็เป็นอาการบาดเจ็บที่ ที่หนักที่สุดในชีวิต คือในส่วนของ BGPU เนี่ยก็เคยเจ็บปวดแล้วก็ผิดหวังเหมือนกันในการต้องตกลงไปเล่นในศึกไทยลีกสอง และเราก็ผ่านเรื่องร้ายๆอย่างเงี้ยมาด้วยกัน ซึ่งตรงนี้ผมว่าทั้งตัวผมเองแล้วก็สโมสรเนี่ยมีเรื่องราวคล้ายๆกัน นอกจากเรื่องราวร้ายๆแล้วก็มันก็มีมุมดีที่ผมตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ก็คือได้กลับมาอยู่กับเพื่อนสนิทอย่างอย่างนิวทิติพันธ์นะครับที่ผมสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็น่าจะประมาณ สิบห้า ปีแล้วนะครับแล้วก็นักฟุตบอลทุกๆคนของของ บี จี เนี่ยมีความเป็นมืออาชีพค่อนข้างสูงมันทำให้ผมตัดสินใจตรงนี้ได้ไม่ยาก พอผมได้รู้ว่า partner ของสโมสร BGPU อย่างยูเมะพลัส ก็ไม่เคยทิ้งทีมไปไหนนะครับถึงแม้ว่าเราจะตกชั้นไปไทยลีกสองก็ตามนะครับ ยูเมะพลัสก็อยู่ร่วมกับเรามาตลอด สิบ ปีนะครับก็ คอย support สโมสรมา ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ผมประทับใจในเรื่องความสัมพันธ์ของสโมสรนี้ครับ เป้าหมายหลังจากนี้ครับก็แน่นอนครับผมมาที่นี่เพื่อต้องการเป็นแชมป์นะครับแล้วก็ตอบแทนแฟนบอลทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนทีมมาโดยตลอดรวมถึงอยากขอบคุณทางยูเมะพลัสด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนทีมอย่าง BGPU นะครับแล้วก็ยกระดับให้ทีมของเราเนี่ยเป็นอีกทีมหนึ่งที่มีความเป็นมืออาชีพสูงในฟุตบอลไทยลีกมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาและหลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรเราก็จะยืนหยัดเคียงข้างเพื่อข้ามอุปสรรคไปด้วยกันครับ